ครับผม วันนี้ก็ มาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมครับ ถ่ายน้ำมัน ถ่ายน้ำมันอะไรครับ อันนี้เป็นรถ2จังหวะครับ ฮอนด้า เทน่า นี่มันเป็นรถที่แบบว่า นานมากครับ ในยุค 90 เลยก็ว่าได้ครับ ช่วงนั้น เป็นยุคของ2จังหวะ เนาะ ผมก็น่าจะอยู่ประมาณสักไม่ป.6 ก็ม.1 ครับ ช่วงนั้น ก็วันนี้มีโอกาสครับ มาถ่ายน้ำมันหน่อย คือมันนานมากละ รถอันนี้ก็ใช้ทำมาหากินอยู่เนาะ รถ2จังหวะ รถ 2T มันไม่มีน้ำมันเครื่องเหมือนรถ4จังหวะนะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับ บางคน คิดว่ามันเป็นน้ำมันเครื่องครับ ที่เราเติมตรงเนี้ย จริงๆแล้วมันไม่ใช่น้ำมันเครื่องนะครับ ที่เราเติมตรงนี้นะครับ มันจะเป็น น้ำมันของชุดห้องคลัตช์ครับ เราเลี้ยงห้องคลัตช์ แล้วก็ห้องเกียร์ ห้องเกียร์เนาะ ห้องเกียร์ก็อยู่ฝั่งนี้แหละ ซึ่งสองห้องนี้ มันถึงกันครับ มันก็จะเป็นน้ำมันห้องคลัตช์ห้องเกียร์ จริงๆแล้วมันไม่ได้เรียกว่าน้ำมันเครื่อง เพราะว่า ถ้ามันเป็นน้ำมันเครื่องจริงๆ ถ่ายออกมามันก็ต้องเป็นสีดำ แต่นี้ยังเหลืองอยู่เลย สียังเหลือง เนี่ยดูที่มือผม สียังเหลือง แสดงว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับห้องเผาไหม้ มันไม่เหมือน Honda Wave 4จังหวะ อันนั้นอะ โอเคครับ มันจะมีห้องแคร้ง มีน้ำมันเครื่องขึ้นไปเลี้ยงข้อ เลี้ยงแหวน อันนี้ไม่ใช่ ทำไม ถึงบอกว่าไม่ใช่ เพราะว่า ผมมีคู่มือตัวนี้อยู่ คู่มือผู้ใช้รถจักรยานยนต์ Yamaha JR โอเคครับ มันจะมีบอก ในสมุดคู่มือการใช้ มันจะบอกเบอร์น้ำมัน อันนี้หลอกผมไม่ได้ น้ำมันที่ใช้ในห้องเกียร์ห้องคลัตช์ เบอร์อะไรครับ SAE 10W30 API ทับ SF ปริมาณที่บรรจุในห้องแคร้งรวม 0.75 ลิตร หรือ 750 ซีซี วันนี้ผมเปิดเข้าไปดูคลิปใน YouTube ครับ เพิ่นว่าไม่เคยถ่ายเหมือนกันอยากจะถ่าย ไปเจออยู่คลิปหนึ่ง มันเหมือนจะไม่ถูกต้องครับ มันเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง ผมก็เลยเอาซะหน่อย มันจะได้ ไม่มีการเข้าใจผิด จริงๆมันต้องเป็นตัวนี้ นี่ เห็นไหมครับ ของผมที่ซื้อมาไว้สำหรับถ่าย Yamaha JR ผม จะเป็น 10W30 4T นี่เลย มันเป็นรถยุค 90 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นห้องเกียร์ห้องคลัตช์ไม่น่าจะหนีกัน ก็ไม่มีอะไรครับก็แชร์ไว้ อันนี้น่าจะถูกนะ ถ้าไม่ถูกอะไรยังไงก็ เม้นเข้ามาได้ครับ มาแลกเปลี่ยนความรู้กัน เพราะว่าผมก็ไม่เก่ง มอไซค์ครับ แต่ว่าอ้างอิงคู่มืออย่างเดียวเลย คู่มือไม่น่าจะหลอก โอเคครับ จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ